สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่จุนก็จะมาสอนวาดรูป ควายธนูเนาะ นี่ควายธนูก็จะมีหลากหลายรูปแบบเนาะแบบง่ายๆเนาะ หลากหลายรูปแบบเลยนะครับซึ่ง พี่จุนก็บอกได้เลยว่าแล้วแต่ผู้ออกแบบเนาะนี่เราขีดโค้งมาก่อนอันนี้เราจะวาดตรงส่วนหัวเนาะ นี่เป็นโหนกศีรษะนะครับและขีดเฉียงๆมา เนาะและขีดมาตรงนี้อันนี้เป็นโหนกตรงกระหม่อมเขาเนาะศีรษะเนาะ นี่ เห็นไหม ขีดมาแล้ว ขีดลงใช่ไหม ค่อยค่อยๆวาดนะครับตามพี่จุนทีละขั้นตอนเนาะอันนี้ก็เป็นแบบ ง่ายๆเนาะ น้องๆก็มาลองฝึกวาดกับพี่จุนดูเนาะใช้ดินสอนะครับเวลาผิดเราจะได้ลบได้เนาะ นี่เห็นไหมขีดเป็น ลูกตาเนาะอีกข้างหนึ่งเนี่ยตรงส่วนนี้เราก็จะรู้แล้วว่ามันคือนูนๆเป็นลูกตาเนาะ นี่แล้วก็ขีดขึ้นมานิดนึง เป็นเส้นบางๆก็ได้นะครับไม่ต้องหนามากก็ได้เพราะมันเหมือนเป็นรอยตรงโหนกตรง